สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้ว Don't miss this week สัปดาห์นี้ กับความบันเทิงเข้าใหม่ที่ไม่ควรพลาดประจำสัปดาห์ คอหนังคอซีรีส์สายทหารเตรียมตัวกันให้ดีค่ะ เริ่มต้นกันด้วยความบันเทิง on demand จาก Monomax กันก่อนเลยค่ะ กับซีรีส์จีนสุดดุเดือด ใครที่เป็นแฟนหยางหยางต้องไปทำความรู้จักกันแล้ว กับ Glory of the Special Forces เกียรติยศหน่วยรบพิเศษ Glory of the Special Forces เกียรติยศหน่วยรบพิเศษ เล่าเรื่องราวของเยี่ยนโพเยลที่สมัครเป็นทหารในหน่วยรบปฏิบัติการพิเศษ ไม่ว่าจะทักษะด้านใดเขาก็โดดเด่นกว่าใคร แต่กลับไม่ถูกใจหัวหน้ากองร้อย เขาถูกส่งตัวเข้าไปทำงานในโรงครัว เขาได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง กับเหล่าทหารอาวุโสที่ทำงานในโรงครัว เขาจึงได้เรียนรู้จากพวกเขา และได้เติบโตเป็นทหารในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ รวมไปถึงการฝ่าฟันภารกิจสุดหินต่าง ๆ ค่ะ รับชมซีรีส์ผลงานของหยางหยางได้ที่ Monomax Original Content เจ้าเดียวในไทย เต็มอิ่มทุกอารมณ์ทั้งหนังและซีรีส์ มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษเริ่มต้น 250 บาท คนรักความบันเทิงต้องรีบสมัครกันเข้ามาแล้วค่ะ ไปต่อกันด้วยซีรีส์จาก HBO Go กันกับแบรี่ปี 3 ค่ะ แบรี่เล่าเรื่องราวของแบรี่เบิร์กแมน อดีตนาวิกโยธิน ที่เกิดอาการจิตตกจนทำให้คนสนิทแนะนำให้เขาไปเป็นนักฆ่า แต่ยิ่งฆ่าแบรี่ยิ่งเบื่อ และเมื่อเขาได้มาที่ลอสแองเจลิสก็ทำให้เขาค้นพบตัวเองว่าการเป็นนักแสดงจะทำให้เขามีไฟในการใช้ชีวิต ในซีซั่นที่ 3 นี้แบรี่ต้องทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง สู่การเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว แต่ก็ยิ่งทำให้เรื่องราวกลับยุ่งเหยิง พิเศษสำหรับลูกค้า 3BB Giga TV สามารถรับชม Monomax และ HBO Go ได้เลย เพราะรวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะ ไปต่อกันที่หนังเข้าช่องกันกับ Renegades ทีมยุทธการล่าโคตรทองใต้สมุทร Renegades ทีมยุทธการล่าโคตรทองใต้สมุทรเล่าเรื่องราวของหน่วยรบ Navy SEAL ที่ได้รับภารกิจลับให้ไปต่อสู้บนพื้นดินแถบยุโรป พวกเขาได้รับรู้ถึงข่าวลือจากชาวบ้าน ถึงแหล่งขุมทรัพย์มหาศาลที่อยู่ภายใต้ทะเลสาบบอสเนีย พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะปฏิบัติภารกิจนอกเหนือคำสั่ง เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ผู้ที่ควรจะเป็นเจ้าของสมบัติเหล่านี้ สามารถรับชมกันได้วันเสาร์นี้เวลา 20:10 น.ค่ะ ไปปิดท้ายกันด้วยหนังเข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
What sort of Englishman would accept a post?
思い切ってファンタジックなストーリー、それを俺は目指すんだ。
Evil spreading throughout the many verses.
เฮาสิไปเอาแชมป์บั้งไฟเพื่อเป็นการแก้แค้นบักเซียนเทพ
ขอขอบคุณข้อมูลจากบัตร M Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มที่ Major Cineplex ค่ะ จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ 200 บาท ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ สมัครได้ที่ Line Official Major Group ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ